มีจริงไหม บางคนอาจจะบอกว่านรกสวรรค์เป็นเรื่อง หลอกกัน ให้คนกลัว นะแล้วก็มาสร้างความดี หลายๆคนชาวพุทธก็คิดอย่างนั้น แต่พอมา ฟังคำของพระศาสดาพุทธวจนะ แท้ๆไม่ต้องมีใครมาอธิบายหรือเป็นความเห็นของใคร เรากลับพบว่า นรกสวรรค์นั้น เกี่ยวโยงด้วยความเป็นอริยบุคคลทั้งสิ้น นะ ถ้านรกสวรรค์ไม่มี อริยบุคคลก็ไม่มี เพราะอริยบุคคลขั้นต้นเนี่ยโสดาบันเนี่ย พระองค์รับประกันถึงความที่บุคคลนี้จะ เป็นผู้ที่ พ้นแล้วจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย มีอบายทุกติวินิบาตสิ้นแล้วการไปสู่ที่ต่ำภพต่ำนั้นสิ้นแล้ว เป็นผู้มีอันตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เกิดอีกไม่เกิน เจ็ดคราวภพที่แปดของโสดาบันไม่มี ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ไม่อาจยังภพที่แปดให้เกิดขึ้น และการเวียนเกิดเวียนตายของโสดาบันอีกไม่เกินเจ็ดคราวนั้น มีเวียนไปที่ไหนบ้าง ประเภทที่หนึ่งสัตตคตุปรมังเทเวจะมนุเสจะเห็นไหม ไปเกิดในเทวดาบ้างมนุษย์บ้างถ้าเทวดาไม่มีเป็นการหลอกกันเล่น โสดาบันก็ผิด นะนรกไม่มีเป็นการหลอกกันเล่นโสดาบันก็ผิด นะ สกทาคามี ก็เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เป็นผู้กลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวซึ่งเราเปิดทำได้แล้วว่าโลกที่เขากลับมาสู่ก็คือ เทวดากามภพ ภพไหนที่ไปไม่ได้บ้างเราก็นำคุณสมบัติการละสังโยชน์นั้นมาตัด ไปทีละประเด็นประเด็น ดังนั้นถ้าเทวดาไม่มีสกทาคามีบุคคลก็ผิดอีก อนาคามีอริยบุคคลขั้นที่สาม เป็นผู้ที่ไม่กลับมาสู่โลกนี้ และโลกอะไรที่เขาไม่กลับมาสู่ นั่นก็คือในโลกของ กามภพ นะ กามภพประกอบด้วยอะไร เราก็ต้องเข้าไป สู่พุทธวจนะอีกเช่นกัน กามภพก็ประกอบด้วยนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์ แล้วก็เท